สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทรนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปเนาะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะพี่นะ ค่อยๆดูกันไปถูกใจองค์ไหนรักองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม <coughs> ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับพี่นะ ดูไม่ชัดเจนยังไงก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะฮะ เป็นนี่สมเด็จวัดระฆังพี่ สมเด็จวัดระฆังนี่เหนือแตกลายงากันเลยครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนะ เก่าๆเลยนะพี่นะนี่ อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยพี่ ดูเนื้อหามวลสารนะฮะนี่เก่ามากเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนะพี่นะนี่ สวยเดิมกันเลยนะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังนะฮะผมดูเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ เนื้อหามวลสารเก่าๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอนะพี่เนาะ ห้าร้อยบาทต่อมาพี่เป็นต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาพี่หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีร้อยเอ็ดนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อทองมาพี่ดูหูห่วงพี่สวยๆเลยพี่ดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะ ผิวเหรียญเรียบตึงเลยหลวงพ่อทองมานะฮะนี่ ทองแดงรมดำนะพี่นะหน้าตาคมชัดเลยสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ นี่หลวงพ่อทองมาถาวโรนะฮะวัดสว่างท่าสี ร้อยเอ็ดพี่ ปีหนึ่งแปดเนื้อเกินคมๆเลยนะพี่เนาะนี่สวยเดิมเลยพี่ดู นี่ฮะดูนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อผางพี่หลวงพ่อผาง บล็อกสระเอคอติ่งนะฮะหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตพี่ วัดอุดมคงคาคีรีเขตจิตติคุตโตนี่พี่นะบล็อกสระเอคอติ่งปีหนึ่งสองครับ เก่าๆเดิมๆเลยพี่สวยเดิมเลยพี่นี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะ นี่ นี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะปีหนึ่งสองนะพี่นะ นี่เหรียญคมชัดผืนเหรียญคมชัดทุกขอบตัดเดิมๆเลยพี่ดูนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอนะพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทบพี่หลวงพ่อทบครับนี่ วัดโบสถ์โพทองนะพี่นะดูหูห่วงพี่ หูห่วงสวยๆดูหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะฮะนี่ ผิวเหรียญเรียบตึงเลยฮะนี่หลวงพ่อทบ ต่อโค้ดคมๆเลยนะพี่นะสวยเดิมเลยพี่ดู ขอบตัดเดิมๆเลยนะผิวรุ้งๆเลยพี่ดูนะฮะนี่ ปีหนึ่งแปดนะพี่นะปีหนึ่งแปดนี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่สวยเดิมเลยพี่แปดสิบพรรษาพี่ของดีเมืองเพชรบูรณ์พี่ นี่ครับสวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ต่อมาไปเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงนะพี่นะวัดเขามาได้อิฐนะพี่ปีหนึ่งเจ็ด เก่าเลยเหรียญนี้นี่เก่าเลยพี่ดู หลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อิฐพี่ เก่าเดิมเลยนะพี่นะหูเจาะสวยๆขอบเดิมๆเลยพี่ นี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะดูนะพี่นะ นี่มีเลขเก้าหกด้วยนะหูใส่เลขสองไม่ได้จะหกเลยนะเนี่ย สวยเดิมเลยพี่ผมขอห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาทต่อมาหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังพี่ รุ่นแรกเลยนะพี่นะปีเก้าพี่เหรียญรุ่นแรกเลยเหรียญลมดำนะทองแดงลมดำนะสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อพานสุกาโมรุ่นหนึ่งพี่รุ่นหนึ่งพี่สวยเดิมเลยพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะพี่ดูนะนี่นะ นี่ บ้านโป่งกระสังปีหนึ่งเก้าพี่นี่ วัดเฉลิมราชสวยๆเลยพี่ดูนะ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อเสือวัดสามกอนะ นี่ฮะหลวงพ่อเสือวัดสามกอนะฮะ นี่เก่าๆเลยดูรั้วเจาะหูนะพี่นะนี่มีเนื้อเกินดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเสือพี่วัดสามกอนะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่ดู นี่ยันสี่คมๆเลยนะสองสี่เก้าสองเก้ากับสองติดกันพอสอมีขีดเนื้อเกินนะพี่นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อขอมพี่ เหรียญหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวพี่วัดไผ่โรงวัวน่าจะพศประมาณสอง สองสี่เก้าเจ็ดเนื้อทองแดงนะพี่นะดูนะพี่นะนี่หูดู เส้นขนแมวคมๆเลยพี่ดูหน้าตาคมชัดจมูกโด่งๆเลยพี่ นี่หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงงัวนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยดูในยันสี่คมๆเลยพี่ดูยันคมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้พี่เหรียญในนี้ เหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะเหรียญผ่าปากนะพี่นะนี่ เสมาผ่าปากเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดพี่กระไรทองเดิมๆเลยพี่ กระไรทองเดิมๆนี่มีขีดตรงหน้า เห็นไหมพี่ตรงงวงช้างมีขีดเนื้อเกินเห็นไหมพี่ อ๋อ นี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมกันเลยนี่เลื่อนปีศูนย์แปดนะพี่นะ หน้าหลวงปู่ทิมใหญ่ๆเลยขอบตัดเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดเดิมๆเลยผมขอห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวง อุปชารอดพี่อุปชารอดวัดคลองเขื่อนนะพี่นะนี่ เนื้อทองแดงหน้าก็ดูดุเลยพี่ดูนะฮะนี่ สวยเดิมเลยพี่ดู นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะดูขอบพี่ ดูยันด้านหลังนะพี่นะนี่เก่าๆเลยนะเหรียญนี้อะเก่าเดิมเลยพี่เก่าเดิมกันเลยนะพี่นะ นี่ครับผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้พี่ นี่ยังหลังยันเบี่ยงนี่หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้หลังยันเบี่ยง นี่ฮะสวยเดิมเลยสองสี่เจ็ดสองนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่นะนี่นะหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่นะ หลังยันเบี่ยงนี่มีนะเกินเห็นไหมพี่ นี่ เห็นไหมพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่สวยๆเก่าๆกันเลยนี่ผมขอห้าร้อยบาทนะพี่เนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อสวนพี่หลวงพ่อสวนวัดสำโรงพี่เนื้อทองแดงนะพี่เนาะ นี่หลวงพ่อสวนวัดสำโรงโลหูสวยๆเลยพี่ ต่อโค้ดคมๆเลยเห็นไหมพี่นี่ ต่อโค้ดคมๆกันเลยนะพี่นะ ขอบเดิมๆเลยพี่ดูพี่ดูนี่ไตรมาสที่ยี่สิบ วัดสำโรงตำบลสำโรงอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีพี่นี่รอลิงมีเนื้อเกินเนี่ยพี่ สวยเดิมเลยพี่ดูนะฮะนี่ดูตาเปล่าอีกรอบนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อปราณวัดบางเหี้ยเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อม ขอบกระบอกนะกระไรทองสวยๆหูเชื่อมสวยๆเลยหลวงพ่อปราณเนี่ยพี่เนื้อเกินพอพานเนี่ยพี่เลขสามพี่ สองสี่แปดสามนะวัดบางเหี้ยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยพี่ดู ขอบกระบอกนะฮะรอยแตกคมๆเลยนะพี่นะรอยแตกคมๆเลยพี่นี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมแบบนี้นะผมขอห้าร้อยบาทพอนะพี่นะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามบล็อกโมไม่มีไส้นะหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกเช่นกัน หูเชื่อมสวยๆนะวสสองสี่หกห้าพี่นี่สวยเดิมเลยกระไรทองเดิมๆเลยพี่ กระไรทองเดิมๆเลยนะนี่ ขอบสวยๆเลยพี่ขอบสวยๆนี่ยันคมๆเลยนะบล็อกโมไม่มีไส้นะพี่นะ นี่บล็อกโมไม่มีไส้นะพี่นะสวยเดิมเลย นี่ฮะนี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อสาย วัดพยัคฆารามพี่หลวงพ่อสายวัดพยัคฆารามหูเชื่อมห่วงเชื่อมเช่นกันนี่เป็นเหรียญเก่าๆโบราณเลยนะพี่นะ สองสี่แปดสองนะฮะนี่กระไหลทองเดิมๆเลยพี่กระไหลทองเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะเหรียญเก่าๆนะฮะเหรียญหันข้างหลวงพ่อสายพี่ นี่ฮะนี่อุ้ยขออภัยพี่มือลื่น นี่อายุครบแปดสิบห้านะฮะหลวงพ่อสายนะพระครูสังวรโสพลพี่ที่ระลึกในงานทำบุญอายุครบรอบ แปดสิบห้าปีนี่สวยเดิมเลยพี่ นี่ขอบ เดิมๆเลยนะหลวงพ่อสายวัดพยัคฆารามนะฮะนี่สวยๆเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อกล้อม วัดโพธาวาสหลวงพ่อกล้อมนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมหลวงพ่อกล้อมพี่ไปเหรียญเก่าๆโบราณเลยพี่เก่าๆเดิมๆพระครูวิทูลนะสองสี่เจ็ดศูนย์นะเนื้อทองแดง สวยเดิมเลยพี่ขอบกระบอกนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะพี่นะนี่เก่าๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะพี่นะ เก่าๆกันเลยทีเดียวนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยพี่ดูอ่าดูด้วยตาเปล่าอีกรอบนะพี่นะ นี่นี่ผมขอห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะฮะเหรียญรุ่นแรกนะเป็นเหรียญหูในตัวนะพี่นะ เป็นเหรียญหูในตัวเนื้อทองแดงพี่นี่รอยจานซ้ายขวานะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่เก่าเดิมเลยพี่ดูนะพี่นะนี่ดูขอบพี่ ขอบตัดเดิมๆเลยพี่นี่สวยเดิมเลยรอยจานนะพี่หูเหรียญนี่เก่ามากเลยนะหูปิ้นๆเลยนะพี่นะ หูปิ้นๆกันเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะห้าร้อยบาท ต่อมาพี่เปลี่ยนพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นสองนะฮะศิษย์อสร้างถวายวัดบ้านนาหัวช้างเนื้อกะไรทองเดิมๆดูเส้นเสาอากาศคมๆเลยพี่เส้นเสาอากาศคมๆดูเส้นใต้คางเลยพี่นะ คมชัดเลยหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะนี่ เห็นไหมพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพี่นี่ดูสวยเดิมเลยพี่ดู นี่ดูขอบตัดนะพี่นะอ่าดูพี่ นี่ขอบตัดเดิมๆเลยพี่นี่ศิษย์อสร้างถวายนะรุ่นสองสองห้าศูนย์เจ็ดพี่ วัดบ้านนาหัวช้างพี่นี่สกลนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยพี่ดูนะฮะนี่ดูนะพี่นะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญรับเสด็จนะฮะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่พี่ เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่พี่ปีสามหกพี่ เห็นไหมพี่นี่เหรียญรับเสด็จพี่ ยี่หกมิถุนาสามหกต่อโค้ดคำว่าคูณด้วยนะพี่นะนี่ต่อโค้ดด้วยนี่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นี่หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะนี่ดูขอบนะพี่นะ นี่วัดบ้านไร่ด่านขุนทดพี่ นี่ครับสวยเลยเหรียญนี้สวยผมบอกเลยสวยแน่นอนพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ สวยๆนะพี่นะเนี่ยผมขอห้าร้อยบาทพี่ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุรามณีนะพี่นะนี่ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งไหมพี่ นี่หลวงพ่อเนื่องเนื้อทองแดงพี่ นี่หน้าตาคมชัดต่อโค้ดที่สังกติคมๆเลยนะพี่นะนี่พี่ดูนะพี่นะ เอ๊ะมือไม่นิ่งนะ นี่ดูขอบเดิมๆเลยพี่ดูนะพี่นะ นี่สองห้าหนึ่งหนึ่งยันห้าคมๆเลยพี่ดูนะลาภผลพูนทวีสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นพ่อท่านเขียวนะพ่อท่านเขียววัดหลงมนพี่ พ่อท่านเขียวเนี่ยพี่นะนี่ นี่สวยๆเลยเนื้อทองแดงเอ้ยมือ ขออภัยพี่ขออภัยดูเนื้อเกินที่ยอยักษ์เห็นไหมพี่ มือสั่นนะฮะนี่ เนื้อเกินใต้หูพี่คมๆชัดๆเลยนะพี่นะนี่ เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรขออภัยพี่ขออภัย ปุ๊บวาบปุ๊บวาบนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ มือสั่น นี่ครับพี่ดูด้านหลังนะพี่นะคมๆชัดๆเลยพี่ดูนะฮะนี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่เด็สวยเดิมเลยนะพี่ขอบตัดเดิมๆเลยนะฮะนี่เนื้อเกินใต้หูนะพี่นะแล้วยอยักษ์นะพี่นะ สวยเดิมแบบนี้นะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาไปชินราชนะพี่นะเหรียญชินราชหลังพระนเรศวรหลังน้ำสิโนทกนะพี่นะนี่ สวยๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้สวยเลยพี่ นี่ฮะสวยเดิมเลยพี่ดูนะพี่นะ อืมสวยเดิมเลยพี่นี่ ขอบเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ สอง นี่ฮะนี่เห็นไหมพี่พิษณุโลกนะพี่นะ หลังน้ำซีโนทกนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลย หลวงพระชินราชหลังพระนเรศวรพี่ผมขอห้าร้อยบาท ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเหรียญจตุรพิธพรชัยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยพี่ดู อายุเจ็ดสิบปีนะพี่นะนี่มีโค้ดได้เก้านูนๆขึ้นมานะวัดพิกุลทองนะเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรพี่ เหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรนะผิวรุ้งๆเลยนะพี่นะนี่ สวยเดิมเลยเหรียญจตุรพิธพรชัยพี่ นี่ฮะสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ยผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนพิมพ์หน้าหนุ่มพี่พิมพ์หน้าหนุ่มนะฮะหูเชื่อมห่วงเชื่อมห่วงใหญ่ๆเลยพี่หูใหญ่ๆห่วงใหญ่ๆเลยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนพิมพ์หน้าหนุ่มนะพี่นะขอบกระบอกพี่ขอบกระบอกยันคมๆชัดๆเลยนะพี่นะ อักขระยันคมชัดเลยพี่ดู เห็นไหมพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอนะพี่นะ ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ พระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะฮะภาษีเจริญนะพี่นะนี่สวยเลยพี่ดูหูสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ คมคมชัดๆเลยดูหน้าตาคมชัดผิวเหรียญเรียบๆขอบเดิมๆนะพี่นะนี่ เหรียญนี้สวยเลยพี่เหรียญนี้สวยเลยนะพระหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญพี่นี่ผมขอห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อ สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหกหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะฮะนี่ สามเม็ดคมๆเลยพี่นี่สองสี่หกหกนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ ขอบกระบอกเดิมๆเลยพี่ดูยันด้านหลังคมชัดเม็ดไข่ปลาคมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมกันเลยทีเดียวพี่สวยเดิมกันเลยทีเดียวนะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทนะพี่เนาะต่อมาไปหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะฮะ พิมพ์ตะขอเบ็ดพี่สองสี่หกเก้าพี่สองสี่หกเก้าเนื้อทองแดงผิวเหรียญ เรียบๆเลยนะพี่นะนี่ ผิวเหรียญเรียบๆคมๆพี่ดูขอบเดิมๆเลยนะพี่เนาะนี่ หนังสือตัวหนังสือคมๆนะฮะนี่เห็นไหมพี่ตะขอเบ็ดโค้งๆเลย สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอนะพี่นะต่อมาเป็นหลวงพ่ออธิกาเหลือพี่วัดสาวชะโงกและหรือหลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงกหูเชื่อมนะเป็นเหรียญหูเชื่อมเนื้อทองแดงสวยๆเลยนะพี่นะ เหรียญหูเชื่อมเนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆเลยพี่ดูนะฮะนี่เก่าเดิมเลยพี่ นี่สองสี่เจ็ดเจ็ดนะฮะเหรียญใบพัดคมๆเลยนะพี่นะพระอธิการเรือพี่ วัดสาวชะโงกนะฮะเหรียญสวยเลยเหรียญนี้นะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาพี่หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลังจอเจริญราภพี่หลังจอเจริญราภสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สองสี่แปดสี่นะหลวงพ่อจาดพี่ สวยๆเลยเนื้อทองแดงนะพี่นะขอบกระบอกสวยๆเลยพี่หลังปิดตาจอเจริญลาภนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลยพี่นี่ ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญ จากเพชรเท้ามหาพรหมธาดาวัดดอนยานนาวานะพี่นะนี่เหรียญจากเพชร เท้ามหาพรหมธาดานะพี่นะนี่สวยๆเลยนะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่เหรียญนี้บอกได้เลยว่าสวยเลยนะพี่นะนี่สวยๆเลยนะพี่นะ สะท้อนแสงจนมองแทบไม่เห็นเลยพี่ มือสั่นมากเลยวันนี้ขออภัยอย่างแรงเลยนะพี่นะขออภัยอย่างแรงเลยพี่วันนี้มือไม่นิ่งเลยพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะนี่ผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะมาปิดท้ายกันด้วยนะมีดหมอพี่มีดหมอหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะนี่สามนิ้วนะ รวมฝักรวมปอกนะห้านิ้วนะพี่นะ นี่ดูรอยนี่เห็นพี่เห็นไหมพี่สวยๆเลยนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่ นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับสวยเดิมเลยนี่ดู นี่ มีรอยจานที่ด้ามด้วยนะมีรอยจานที่ด้ามด้วยซ้ายขวามีที่เหน็บด้วยพี่ มีที่เหน็บด้วยเห็นไหมพี่ดูตาเปล่าจะดีกว่าพี่มือสั่นวันนี้แน่มีรอยจานเห็นไหมพี่ คมๆชัดๆเลยนะพี่นะนี่ มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่นี่วัดหนองโพสวยๆเลยนะนี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทอ่าดูให้ชอบก่อนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ถูกใจตรงไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทางเรายินดีบริการทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปเนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับวันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ